สรุปข่าวเศรษฐกิจเข้าใจง่าย ในไม่กี่นาที รู้ไว้ไม่ตกข่าวค่ะ
สวัสดีครับ ตลาดหุ้นสหรัฐในวันที่ 22 ตุลาคมนี้ ต้องบอกว่าเจอกับแรงกดดันหนักเลยทีเดียวครับ และมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ตั้งแต่ปัจจัยใหญ่ ๆ อย่างความตึงเครียดทางการค้า ไปจนถึงเรื่องราวของหุ้นยักษ์ใหญ่อย่าง Tesla กับ Netflix ที่กำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่างอยู่ครับ วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันไปทีละประเด็นนะครับ เริ่มจากภาพรวมตลาดก่อนเลย และไปดูกันว่าอะไรคือ 2 แรงกดดันสำคัญที่ว่า จากนั้นไปดูความเคลื่อนไหวแปลกๆ ของน้ำมันกับทองคำแล้วก็เจาะลึกเรื่องของ Netflix กับ Tesla และสุดท้ายครับ เราจะมาสรุปกันว่ามีอะไรที่ต้องจับตาดูกันต่อไป โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ของตลาดกันก่อนเลย ซึ่งก็อย่างที่เห็นครับว่าแดงทั้งกระดาน ดัชนีหลักๆ ของสหรัฐนี่ปิดลบกันทั่วหน้าเลยครับ นี่แหละครับ ภาพมันฟ้องเลย ดัชนีหลักปิดลบกันหมด โดยเฉพาะ Nasdaq ที่เป็นดงของหุ้นเทคเนี่ยหนักสุดเลยครับ เกือบลบไป 1%เต็มๆ ตามมาด้วย Dow Jones ที่ลบไป 0.71%และ S&P 500 ที่ลบไป 0.53%ครับ ซึ่งมันก็สะท้อนความกังวลในวงกว้างของตลาดได้เป็นอย่างดี การที่ Nasdaq ซึ่งเป็นตัวแทนของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีร่วงไปเกือบเต็มๆ 1%เนี่ย มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากเลยนะครับว่า นักลงทุนกำลังกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มการเติบโตของบริษัทเทคโนโลยีเป็นพิเศษเลย ส่วน Dow Jones ที่เป็นเหมือนตัวแทนของพี่ใหญ่ในกลุ่มอุตสาหกรรม ก็ปรับตัวลงแรงเหมือนกันนะครับ มันสะท้อนให้เห็นว่าความกังวลเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในกลุ่มเทคโนโลยีอย่างเดียวแล้วล่ะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่า S&P 500 ซึ่งเป็นภาพรวมของตลาดที่กว้างที่สุด ก็ไม่รอดเหมือนกัน ต้านแรงขายไม่ไหวจริง ๆ ครับ เอาล่ะครับ แล้วไอ้ตัวเลขแดง ๆ ที่เราเห็นกันไปเนี่ย มันมาจากไหนกันแน่ จริง ๆ แล้วนะครับ มันมีแรงกดดันหลักๆ อยู่ 2 เรื่องเลยที่ส่งผลกระทบต่อตลาดโดยตรง แรงกดดันแรกเลยก็คือ เรื่องความตึงเครียดทางการค้ากับจีนครับ ที่กลับมาร้อนแรงอีกครั้ง หลังจากมีข่าวออกมาว่าสหรัฐอาจจะจำกัดการส่งออกสินค้า ซอฟต์แวร์ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือปัญหา government shutdown ที่ยืดเยื้อมา 22 วันแล้ว และมันก็เริ่มส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ครับ แล้วพอพูดถึงเรื่องการค้าโลกเนี่ยนะครับ มันมีสถิติที่น่าสนใจมากออกมาพอดีเลย ซึ่งอาจจะเป็นภาพสะท้อนของการเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจทางเศรษฐกิจในระยะยาวได้เลยนะครับ นี่แหละครับ ข้อมูลล่าสุดในช่วง 8 เดือนแรกของปีเนี่ย ปรากฏว่าจีนแซงหน้าสหรัฐ กลับขึ้นมาเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของเยอรมนีได้อีกครั้ง ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นภาพเหมือนกันนะครับว่า สายสัมพันธ์ทางการค้าของโลกเราเนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลงไปท่ามกลางความตึงเครียดที่เกิดขึ้นอยู่ ทีนี้เราลองเปลี่ยนมาดูที่ตลาดสินค้าโภคภัณฑ์กันบ้าง ที่น่าสนใจมากๆก็คือ สินทรัพย์ 2 ตัวสำคัญอย่างน้ำมันกับทองคำครับ มันกลับส่งสัญญาณที่สวนทางกันอย่างสิ้นเชิงเลย เอ๊ะมันกำลังบอกอะไรเราอยู่หรือเปล่า คืออย่างนี้นะครับ ฝั่งหนึ่งเนี่ยราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้น เพราะสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐลดลง ซึ่งมันก็บอกว่าความต้องการยังดีอยู่ แถมยังมีข่าวการคว่ำบาตรบริษัทน้ำมันของรัสเซียเข้ามาช่วยหนุนอีก แต่อีกด้านหนึ่งครับ ทองคำซึ่งปกติเรามองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยกลับร่วงลงซะงั้น เพราะนักลงทุนเลือกที่จะขายทำกำไรออกมาก่อนที่ตัวเลขเงินเฟ้อสำคัญจะประกาศนั่นเองครับ จากภาพใหญ่ ๆ เมื่อกี้ เราลองซูมเข้ามาดูที่หุ้นรายตัวที่เป็นที่จับตาของทุกคนกันบ้างดีกว่าครับ นั่นก็คือ Netflix และ Tesla ซึ่งแต่ละบริษัทก็มีสตอรี่ที่น่าสนใจแตกต่างกันไปเลยค่ะ เริ่มที่ Netflix ก่อนเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะรายงานว่ามีกำไรและรายได้เติบโตนะ แต่ก็เหมือนมีดอกจันตัวใหญ่ ๆ ติดมาด้วย เพราะว่าอัตรากำไรหรือ Margin เนี่ยถูกกดดันจากปัญหาภาษีในบราซิลครับ จนสุดท้ายบริษัทก็ต้องยอมปรับลดเป้ากำไรของทั้งปีลง ส่วนทางฝั่งของ Tesla เนี่ย ประเด็นที่ตลาดกำลังคุยกันก่อนที่งบจะออก มันกลับไม่ใช่เรื่องยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ แต่กลายเป็นเรื่องของความคาดหวังในอนาคตกับโปรเจกต์ Robotaxi หรือว่าแท็กซี่ไร้คนขับแทนซะแล้ว พอเห็นภาพรวมทั้งหมดแบบนี้แล้วคำถามสำคัญก็คือ และจากนี้ไปล่ะ เราควรจะจับตาดูปัจจัยอะไรเป็นพิเศษ มี 3 เรื่องหลักๆ เลยครับ ที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิด 1 คือ สถานการณ์ government shutdown ครับว่าจะจบลงเมื่อไหร่ 2 คือ ตัวเลขเงินเฟ้อที่จะประกาศออกมา ซึ่งจะมีผลโดยตรงต่อการตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยของเฟดเลย และ 3 คือ ผลประกอบการของบริษัทอื่น ๆ ที่จะทยอยประกาศออกมา ซึ่งมันจะบอกเราได้ถึงภาพรวมเศรษฐกิจที่แท้จริงครับ สุดท้ายนี้ครับ มันก็เลยเป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ ว่า ท่ามกลางตลาดที่เต็มไปด้วยปัจจัยลบ และความหวังในอนาคตที่ยังดูไม่แน่นอนแบบนี้ โอกาสที่แท้จริงมันซ่อนอยู่ที่ไหนกันแน่ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายนักลงทุนทุกคนเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามรู้ไว้ไม่ตกข่าวแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ